อัสสลามุอะลัยกุมครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องต่างศาสนาทุกท่านเลยนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเป็นการตอบคำถาม มีน้องคนนึงเขากำลังที่จะศึกษาในเรื่องของศาสนาอิสลาม คืออยู่ในช่วงที่กำลังสนใจนั่นแหละ น้องเขาก็เลยได้ทำการส่งคำถามมาว่าพี่บางคะขออนุญาตถามนะคะ ในศาสนาอิสลามมีการบนบานไหมคือหนูเป็นคนที่ชอบเล่นหวย แล้วก็ชอบบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ว่าถ้าถูกมาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น จะทำการถวายอาหารให้จะทำการอะไรแบบนี้ ในศาสนาอิสลามมีบ้างไหมคะ ถ้าหากว่าหนูเข้ารับศาสนาอิสลามอ่ะโอเคครับผมสำหรับคำตอบที่น้องถามมานะครับ ก่อนตอบผมจะต้องให้ทุกคนทำความเข้าใจกับผมก่อนนะ ผมไม่ใช่บาบอไม่ใช่โต๊ะครูแล้วสิ่งที่ผมตอบหรือว่าความรู้ที่ผมเอามาตอบเนี่ยไม่ใช่ความรู้ที่มาจากมันสมองผม แต่คือความรู้ที่มาจากมันสมองของอาจารย์บาบอโต๊ะครูหรือว่านักวิชาการในทางศาสนาที่เขานั้นน่ะ confirm หรือที่เขานั้นน่ะบอกผมมาอีกที ส่วนตัวผมเนี่ยมีหน้าที่เอาคำตอบเหล่านั้นน่ะมาทำการแปลงมาทำการปรับให้พวกคุณนั้นน่ะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าผมเป็นบาบอหรือว่าโต๊ะครูนะครับ มองผมเป็นสื่อกลางในการที่คุณนั้นน่ะจะหาคำตอบในฉบับที่คุณอาจจะเข้าใจง่ายขึ้น อันนี้จะต้องขอบอกจุดยืนของผมให้ชัดเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ใครมาเข้าใจผิดว่าผมเป็นบาบอโต๊ะครูและเอาไปบอกไอ้บังมันสอนแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้นะ บังไม่ได้มีหน้าที่ในการสอนใครนะครับ แต่บังสามารถอธิบายได้หรือช่วยหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่ทุกท่านสงสัยได้ครับอามาเรามาสู่คำตอบเลยนะครับผมการบนบานในศาสนาอิสลามมีไหม มีครับ แต่ไม่ใช่บนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป เราจะสามารถบนบานได้กับสิ่งเดียวนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การบนบานในศาสนาอิสลามเนี่ยจะใช้คำว่านาซัรการบนบานที่ศาสนาอิสลามสามารถทำได้ ก็คือการบนบานต่อเอกองค์อัลลอฮฺตะอาลาเพียงเท่านั้นครับผมไม่สามารถบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆได้ แล้วรูปแบบต่อการบนบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีธูปมีเทียนหรือว่าของไหว้ของถวายอะไรที่จะให้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าพระเจ้าที่แท้จริงนะครับผมไม่ต้องมาพึ่งอาหารหรือว่าข้าวของอะไรจากมนุษย์เลยแม้แต่อย่างเดียว ในรูปแบบของการบนบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมบางทัศนะเนี่ยเขาก็บอกว่าเพียงแค่พูดปากเปล่าก็ได้ประมาณแบบว่าโอ้อัลลอฮ์ถ้าหากว่าปีนี้เนี่ยฉันสอบเข้ามหาลัยได้ฉันจะทำการถือศีลอดสิบวัน เพียงเท่านี้การบนบานก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับแต่ช้าแต่คุณก็จะต้องมีความพยายามด้วยนะไม่ใช่สัตว์เอาแต่บนแต่ว่าหนังสือไม่อ่านก็ไม่ช่วยนะครับบางทัศนะที่เขาบอกผมมานะเขาบอกว่าการบนบานต่ออัลลอฮ์เนี่ยเมื่อเราบนบานไปปุ๊บเราก็จะต้องมีความพยายามของเราเองด้วย ในส่วนของการที่อัลลอฮ์นั้นอาจจะช่วยเราอาจจะมาในรูปแบบของการที่สมมุติว่าเราทำข้อสอบอยู่ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บเราไม่รู้ หรือเราอาจจะไม่เคยผ่านตาแต่อยู่ๆปุ๊บเราเกิดจำตรงนี้ได้หรือว่าตอบตรงนี้ได้ หรือเราอ่านหนังสือไปว่าเราอะลามถ้าหากว่าอัลลอฮ์นั้นจะช่วยเราอัลลอฮ์ก็จะทำให้เรานั้นน่ะจดจำในส่วนตรงนั้นได้พอดีกับเป๊ะที่มันจะออกสอบพอดีฉะนั้นแล้วเนี่ยการบนบานต่อเอกองค์อัลลอฮ์ตะอาลานะครับผม คุณจะต้องมีความพยายามเป็นของตนเองด้วย ศาสนาอิสลามนะครับเป็นศาสนาที่เคารพในพระเจ้าก็จริง สั่งสอนให้เห็นพระเจ้าเป็นที่พึ่งก็จริง แต่เราไม่มีคำสอนให้ไม่เป็นที่พึ่งตัวเองนะครับ จุดสังเกตง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีหน้าที่อยู่ในศาสนาอย่างเช่นอิหม่ามเนี่ยเขานั้นก็จะต้องทำงานในส่วนของโลกดุนยาเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงปากท้องของตัวเองเช่นกันครับอ่ะก่อนเราจะไหลไปไกลนะครับผมผมขอย้อนนิดนึงไอ้ที่คุณบอกว่าปกติแล้วว่าคุณอ่าชอบทำการแบบว่าบนบานชอบเล่นหงเล่นหวย ก่อนที่คุณจะนับถือศาสนาอิสลามผมอยากจะให้คุณทำความเข้าใจว่าไอ้เรื่องของการเล่นหวยเนี่ยมันคือการพนันมันเป็นสิ่งที่ผิดในศาสนาอิสลามโอเคเราไม่ว่ากันเพราะว่าผมก็เห็นหลายคนก็เออเล่นหวยเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอะไรเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ระหว่างคุณกับอัลลอฮ์และแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเอาตามในหลักศาสนาเนี่ยไอการเล่นหวยเนี่ยไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณมานับถือศาสนาอิสลาม แล้วคุณบนต่ออัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันขอถูกรางวัลที่หนึ่งสักสิบใบและฉันจะทำนั่นทำนี่ทำนู่น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าจะได้รับอะไรกลับมาแทน ไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นจะถูกตอบรับหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าสิ่งนั้นถูกตอบรับเนี่ยในศาสนาอิสลามมันจะมีริสกีที่ได้แล้วดี และเป็นริสกีที่ได้แล้วแย่ อันนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในครั้งหน้าอีกทีหนึ่งอันนี้ก็โดยรวมสรุปคำตอบก็มีประมาณเท่านี้ครับผม การบนบานในศาสนาอิสลามมีไหมมี แต่รูปแบบอาจจะไม่เหมือนกับที่คุณนั้นผ่านตามา หรือว่าเคยบนบานศาลกล่าวไว้ แล้วการบนบานในศาสนาอิสลามนะครับสามารถบนบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพียงองค์เดียวเท่านั้นครับผม
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.